จัดจานหรูทำเป็นดอกไม้ที่กินได้กรอบอร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊ปานชวนอร่อยกับมะละกอดองสามรส สูตรทำง่ายหนึ่งชั่วโมง นำมาทำเป็นดอกไม้สวยงาม ประดับจานสำหรับเสิร์ฟอาหาร เราจะเริ่มต้นจากทำน้ำดองก่อนเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปในถ้วยแบบนี้ค่ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อย แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ คนทุกอย่างให้ละลายให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ เป็นน้ำดองสามรสสูตรทำง่าย สูตรเร่งด่วนค่ะ เสร็จแล้วเจ๊ปานก็จะนำมะละกอไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตัดบริเวณหัวตรงขั้วทิ้งไปค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาปอกเปลือกให้สะอาด ให้เหลือแต่เนื้อในสีขาวๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ หามุมบริเวณส่วนที่เรียบที่สุดของมะละกอนะคะ ใช้ที่ปอกผลไม้ ค่อยๆปาดเป็นทางยาวแบบนี้ของลูกมะละกอเลยค่ะเราจะได้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เป็นเส้นบางๆแบบนี้เป็นแผ่นยาวๆเลยค่ะ ความหนาของมะละกอที่ได้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลค่ะ ยิ่งบางก็จะยิ่งกรอบอร่อยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ มะละกอดิบหนึ่งลูก สามารถทำได้พอสมควรเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็นำน้ำดองที่ได้นะคะ ค่อยๆแช่ให้มะละกอเข้าเนื้อแบบนี้ค่ะใช้เวลาดองประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ทานได้แล้วนะคะ ก่อนที่จะนำมาทาน เราก็เอามาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ให้สวยงาม เอาไว้ประดับจานค่ะ เจ๊ปานก็เอามะละกอมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ ค่อยๆใช้มีด หั่นเป็นทางยาว ตามเส้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ แบบที่เจ๊ปานทำตรงนี้เลยนะคะ ซอยเป็นเส้นถี่ๆแบบนี้เลยค่ะ ซอยเป็นเส้นจนสุดเนื้อมะละกอแล้วเราก็จะนำมาม้วนแบบนี้เลยนะคะ เอาส่วนที่ไม่โดนมีดนะคะ ค่อยๆม้วนให้เป็นเส้นค่ะ จนสุดของเนื้อมะละกอเลยนะคะ มะละกอส่วนที่เป็นริ้วๆ ก็จะกลายเป็นดอกไม้ที่สวยงามค่ะ ค่อยๆจัดตกแต่งดอกไม้ให้ดูสวยงามเป็นรูปทรงที่ดูน่าทานค่ะ เท่านี้ก็ได้ดอกไม้หนึ่งดอกแล้วค่ะ เพื่อนๆทำวิธีนี้จนกว่าจะได้ดอกไม้หลายๆดอกนะคะสามารถใช้วิธีอื่นๆ แล้วแต่เพื่อนๆจะสร้างสรรค์เลยค่ะ เจ๊ปานว่าดอกนี้คล้ายๆดอกเบญจมาศเลยค่ะ สวยงามและทานได้ด้วย ส่วนมะละกอที่ดองเหลือนะคะ สามารถบรรจุใส่โหล ทานเป็นเส้นๆแบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นเครื่องเคียงปิ้งย่าง หรือว่าอาหารต่างๆที่เราทานแก้เลี่ยนนะคะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่ากรอบมาก อือหือ กรอบอร่อยรสชาติสามรส เพื่อนๆลองทำดูนะคะ มะละกอบ้านเราหาง่ายราคาถูก ลองนำไปดองและจัดจานสวยๆแบบนี้เป็นดอกไม้กันค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ